ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับพ่อหนุ่มสองหล่อนะครับ มีพี่เตอร์กับพี่แบงค์นะครับ อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนบ้านเกิด
เหมือนบ้านเกิด อันนี้นั่งใกล้พัดลมใช่ไหม
ใช่ โอ้ตรงนี้เย็นมากเลยครับ พร้อมนอนเลย
อ่า นะครับ เรารถติดมากเลยนะครับรถขามาเป็นยังไงบ้าง
โอ้รถแบบโล่งเลยครับ ขี่มาถนนโล่งเลย
ขี่มาถนนโล่งเลย
โล่งเลย
นะ
หมายถึงตอนยังไม่ถึงขบวนนะครับ
อ่าตอนนี้ไม่ถึงขบวนใช่ไหม
ยังไม่ถึงขบวนยังไม่ถึงงานนะครับถนนเนี่ยแบบโล่งเลย
ตอนไม่ถึงงาน
จนแบบแปลกใจ
อ่า
เอ้ยตกลงเขาจัดงานหรือเปล่าวันนี้ ก็เลยพากันแบบ แปลกใจ เอ๊ะเรามาผิดงานหรือเปล่าว่าไม่ใช่มาผิดวันเหรอแต่ที่ไหนได้ เราแค่ยังมาไม่ถึงตัวงานเองนั่นเอง
เออ เออโอเค ตอนนี้บรรยากาศช่วงเช้าเดี๋ยวเรามีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ได้ดูกันตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนเห็นบอกเห็นบอกว่าตอนกลางคืนนี่แสงสีเสียงสวยมากเลยครับ ส่วนร้านค้าของขายนะครับก็มีนะครับ เหมือนปกติงานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินให้ดูกันเอาเป็นตอนเย็นแล้วกันเนาะโอเค ตอนนี้ขอไปงีบก่อน สวัสดีครับ
อุบลเมืองเฮานี่เป็นราชธานีแดนอีสานใต้ เมืองทำคนลือไว้งามน้ำใจไทยพี่น้อง ห้องหัวคึกคืนก้อง แห่เทียนมวนแซ่ซองอนุรักษ์คันลองเมืองบ้านเฮา มิ่งมหามงคลนี้องค์จักรีเหนือหัวไทย ราชทานเทียนหลวงให้เป็นเทียนชัยได้ย่อน้อม เทียนทำหุ่งเฮืองก้อง มิ่งขวัญไทยพี่น้องให้ใส่เฮืองห้องในพระศาสนา
ครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันนะครับ
ไปบอกให้ลูกหลาน
กลับไปหาที่พัก
อื่นเออไปบอกให้ลูกหลาน
แดดร้อนมากเลยนะครับ
ที่บอก
อยากรู้เหมือนกันว่าบรรยากาศช่วงเย็นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับช่วงเย็นโอเคครับ
ว่าจุดที่สองว่า ปัญญา ดีเนาะเห็นว่าเห็นยก